ฉันพลิกไปพลิกมาทั้งคืนเลยเมื่อวานนี้
ในตอนที่ฉันหลับตา ดวงตาของคุณปรากฏขึ้นต่อหน้าฉัน ในวินาทีต่อมา มีดแล่เนื้อของคุณจ่อมาที่คอของฉัน คุณคือภัยคุกคามของฉัน ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่ฉันสัมผัสได้ตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็ก ฉันขอโทษจริงๆ แต่เพื่อให้ฉันสบายใจ ฉันต้อง ฆ่านายให้สิ้นซาก ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดฉันก็สามารถนอนหลับสบาย คุณหลี่ ขอโทษนะ ฉันจะไม่ยอมให้มีภัยคุกคามใดๆ
เด็ดขาด ไม่เลว ฉันชอบมัน
นาย ได้ยังไง นี่เป็นปืนไรเฟิลพิเศษเลยนะ
แต่ในท้ายที่สุด มันก็เป็นเพียงวัตถุ หนี
ยังคิดจะหนีอีกเหรอ นายท่านขอให้ฉันเที่ยวเล่นอยู่ข้างนอก ดังนั้นฉันเลยจับปลาสองตัวนี้ได้ทันเวลาพอดี ฮ่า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  คุณหลี่มาคุยเรื่องข้อตกลงกันเถอะ นางบ้า เธอยิงปืน และตอนนี้เธอต้องการถอนคำพูดงั้นเหรอ ฉันไม่คิดว่าคุณหลี่จะเป็นคนใจดีที่เจ้าคิดเจ้าแค้น
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ